เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อพิมพ์พศินาสิทธิประเสริฐ ชื่อทางธรรมเพียรเย็นพุทธนะคะ อายุ หกสิบสาม ปี เป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ แล้วก็เป็นจิตอาสาประจำสังกัดสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะป้าหมูก่อนหน้านี้ค่ะว่าป้าหมูอ่ะป่วยเป็นโรคอะไรบ้างคะแล้วก็ป่วยมากี่ปีแล้วแล้วทำไมป้าหมูถึงมาเจอศาสตร์แพทย์วิถีธรรมได้คะ
เอ่อป้าหมู ป้าหมูป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะ ที่หมอบอกว่ารักษาไม่หายต้องกินยามาตลอดชีวิต เป็นมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะ แล้วก็ เอ่อ ก่อน ก่อน ก่อนที่ได้พบแพทย์วิถีธรรม เอ่อ ป้าหมูก็อยู่ทางโลก <coughs> ก็เป็น ก็เป็นครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่างเนาะ คือเราอยากจะทานอะไรเราก็ทาน อยากจะใช้อะไรเราก็ใช้ เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยมากในเรื่อง เอ่อ ในเรื่องการใช้ เอ่อ ใช้ ใช้สิ่งของที่ เอ่อ ฟุ่มเฟือยก็คือพวกเครื่องสำอางเนาะ ของมีแบรนด์เนาะ ไม่ว่าจะเครื่องสำอางเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนาะ เพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นคนมีตังค์ไง เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ แต่หารู้ไหมว่าเรามันเป็นคนโง่มากที่ทำลายทรัพยากรของโลก ทำให้คนอื่นเขาขาด เรา เราไม่รู้ตรงนั้น เราไม่รู้เราอยู่ทางโลก แล้วก็ เอ่อ ครอบครัวน้าหมูก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่นะคะ เป็นครอบ เป็น เอ่อ เจ้าของกิจการห้างทองทั้งสามสาขาในจังหวัดยโสธรด้วย ใครๆก็รู้จักหมดค่ะ แล้วก็ อืม ก็ เราอยู่ทางโลก เราอยากจะทานของข้างนอก มันก็มีแต่ อาหารที่ว่าเราคิดว่าดีที่สุด แพงที่สุด เราก็ เอ่อ ได้เสพตรงนั้น ที่ว่าอะไรที่ว่าดีที่สุด อร่อยที่สุด แพงที่สุดนั่นแหละ เราว่า เราบอกว่าเรากินของดีแล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อาหารที่เราทานนั้นเป็นอาหารที่ปรุงแต่ง มีพิษทั้งนั้น มี เอ่อ มีพวกเคมีทั้งนั้น แต่เราเสพบ่อยๆ สะสมบ่อยๆ มันก็ทำให้ร่างกายเราแย่ แย่ แย่ขึ้นก็คือ ตอนแรกน้าหมูไม่รู้หรอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน มาได้ลูกคนแรก คลอดลูกคนแรกเสร็จ แล้วก็เราก็ยังเสพเที่ยวกินเหมือนเดิม เป็นชีวิต ปกติของคนมีตังค์เนาะ แล้วก็ กินแล้วก็ทีนี้ เอ่อ มันก็มาเป็นผื่นขึ้นตามตัว ก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรเยอะ มันก็เป็นผื่นเล็กๆ ตามตัวเล็กๆ เราก็คิดว่าไปหาหมอก็หาย ไปหาหมอก็หายจริงๆ ไปกินยา ฉีดยา ทายาก็หาย เป็นอย่างนี้ เป็นเป็นหายหายมาตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปี แล้วมีครั้งหนึ่ง เป็นมากที่สุดคือปี ปีห้าเจ็ด มันผื่นขึ้นมาตามตัวภายในระยะสองเดือน เราก็คิดว่ามัน มัน เราคิดว่ามัน หมอแผนปัจจุบันดูแล เป็นเป็นให้หายนั้นก็คิดว่ามันจะหายแต่มันก็ไม่หายหลังจากก่อนหน้าสองเดือนจะมาหามาพบแพทย์วิถีธรรมนี่เป็นมากเลยเหินคือตามตัวหน้าผากด้วย แล้วก็ช่วงที่ว่ามันเห่อขึ้นตามตัวเสื้อแขนสั้นเราไม่กล้าใส่เลยเราใส่แต่เสื้อแขนยาวคนที่อื่นที่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นเป็นภูมิแพ้ผิวหนังโรคสะเก็ดเงินเขาก็ เขาก็เห็นเรา เหมือนคนเป็นขี้ทูดนะคะคนไม่รู้เขาว่ามีผื่นตามตัวนี่เขาเขาว่าเราเป็นโรคเรื้อนโรคขี้ทูดไปไปไปทางนั้นนะเขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นสะเก็ดเงินแล้วเป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะเขา มันมันมีความทุกข์ ทุกกายทุกใจมากเลย อันดับแรกคือความเครียด เราเรารู้ว่าเราเป็นผื่นภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆแล้วเรามีความเครียดอยู่แล้วแล้วยิ่งมันก็เครียดขึ้นไปอีกมันก็เห่อขึ้นมาอีกเห่อมันเอาไม่อยู่แล้วทางวิทยาศาสตร์ทางแผนปัจจุบันเอาไม่อยู่แล้ว ทีนี้ลูกคนโตก็เลยถามว่าน้าหมูก็รักษาไปไปมาๆแบบนี้นะเราไม่มีทางไปแล้วเราไม่รู้มันตันนะ เราไม่มีทางไปหมอไหนที่บอกว่าดีหมอไหนที่บอกว่าดีที่สุดเราก็ไปหาหมอที่ว่าเก่งที่สุดดีที่สุดทั่วประเทศเลยนะ แพงเท่าไหร่เราไม่ว่าแต่ผลสุดท้ายจบลง คำตอบคือ เหมือนเดิม แต่ทีนี้ลูกสาวก็เลยถามแม่ เราไม่เปลี่ยนหมอลองใหม่ลองดูเหรอ ลูกสาวบอกว่าลองดูสิลูกสาวก็เปิดอยู่ใน Google กดดูหมอเขียวเด้งขึ้นมา ก่อนเพื่อนเลยก่อนที่หมออื่นตามจริงมีหมอสมุนไพรเยอะแยะนะในประเทศไทยนี่ไม่ใช่มีแต่ของอาจารย์หมอเขียว ลูกสาวว่าแม่ลองเอาหมอนี้ลองดูไหมแม่ก็เลยบอกว่าคือมันหมดทางตันแล้ว ยังไงก็เอา ก็เอาหมอเขียวนี่แหละค่ะวันนั้นเปิดหมอเขียววันตอนเย็น เราปรึกษากันตอนเย็นตอนตื่นเช้ามาเราก็มาหมอเขียวเลย ตอนนั้นจะเป็นเดือนเมษาปีห้าเจ็ด พอดีเป็นค่ายสุขภาพพอดีค่ายสุขภาพห้าวันก็เลยก็เลยคนในครอบครัวไปมาส่งหมดนะลูกทั้งสามคนมาส่งหมดเหลือพ่อบ้านดูแลบ้านให้มาส่งหมดเอ่อก็ก็ได้เอาแม่บ้านมาด้วย แล้วก็เตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ ก็เอ่อเอาแม่บ้านมาด้วยแม่บ้านนี่ก็มาดูแลน้าหมู มาดูดูแลน้าหมูแล้วก็เอ่อ เข้ามาในดอนตาล เราก็ไม่รู้จักหรอกตอนมาทางมาทางอำนาจ ก็ถามทางมาเรื่อยๆว่า สวนป่านาบุญหนึ่งตรงไหนเขาพอดีขี่ผ่านเลยแล้วนะ เลยเลยจากดอนตาลแล้วไปถึงสถานีตำรวจ เลยไปอีกนะคะเขาก็เลยบอกว่าดอนตาลก็เลยย้อนกลับมาเข้ามา ตอนนั้นก็เป็นค่ายสุขภาพปีปีห้าเจ็ดก็ได้มาดูแลรักษาสุขภาพเออก็ได้เข้ามา เข้ามาในค่ายก็มาลงทะเบียนลงทะเบียนลูกก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ได้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเทคนิคยาเก้าเม็ดนั่นแหละค่ะตอนแรกวันแรกน้าหมูก็คิดว่าน้าหมูจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะก็ มันความเป็นอยู่มันมันมันไม่สะดวกสักอย่างเลยทั้งเรื่องที่หลับที่นอนเนาะห้องน้ำเนาะตัวนี้แล้วก็ เอ่อ เอ่อเรื่องอาหารอาหารเราเคยกินแต่ของอร่อยอร่อยไงเรามากินอย่างนี้เราก็ไม่เคยกินก็ได้โทรศัพท์บอกลูกอยู่บอกว่าเอ่อมาเอ่อ เอามารับแม่หน่อยลูกเขามาส่งเรียบร้อยแล้วนะวันแรก วันแรกเลยเขามาส่งลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับบ้านเขาก็กลับบ้าน เอ่อ น้าหมูก็เลยถามว่าเอ่อ ถ้าความเป็นอยู่ เนื้อสัตว์ก็ไม่มีอาหารการกินก็กินไม่ได้ก็เลยโทรศัพท์หาลูก ลูกสาวคนที่สองก็เลยบอกว่าแม่ลองลองดูดูแลสุขภาพลองดู ก็ได้เออ ก็ได้อยู่ ก็ก็ลองอยู่เพราะเราไม่มีทางไปแล้วมันตันไปหมดแล้วเราก็ได้โอเคก็ได้มาก็ได้ดู ก็ได้ใช้เทคมีมีมีพี่น้องท่านให้พี่น้องจิตอาสาเนาะท่านก็ให้กำลังใจได้ดีมากท่านก็ดูแลก็กราบขอบพระคุณอาตอนกับอาป้อมหญิงนะคะท่านก็ดูแล แล้วก็ท่านก็รายงาน อาการกับอาจารย์หมอบ่อยมันเป็นผื่นท่านก็ ทำปากกวนให้อะไรประมาณนี้ ก็ให้ดีท็อกท่านบอกแต่ตอนแรกก็ยังทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่เคย เกิดจากท้องพ่อท้องแม่บอกให้ทำดีท็อกบ้างให้ดื่มน้ำปัสสาวะบ้าง ก็คิดว่าเออ คงทำไม่ได้อะทีนี้แต่ว่า ยังไงชีวิตเรามันไม่ไปไม่ไปไม่มาแล้วมันไปไม่ได้แล้วทางโน้นก็ ทำใจวางใจ ได้ ทีท็อกแล้วก็ดื่มน้ำปัสสาวะ ตอนแรกนี่น้ำปัสสาวะทั้งขมทั้งเปรี้ยว ทั้งเค็มมันรวมรสหมดในนั้นเลย แล้วก็ มันดื่มไม่ได้ดื่มได้น้อยๆแล้วก็ไม่ดื่มทีนี้เราก็ค่อยปรับตัวมาทานอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็มาหัดทำดีท็อก อยู่ได้วันหนึ่งสองวันก็เริ่ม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 ปรับตัวอยู่ได้ก็อยู่จนครบค่ายจบครบค่ายห้าวันแม่บ้านที่มาด้วยท่านก็ได้เข้าครัวด้วย อ่าก็ได้เรียนรู้การทำอาหารแล้วก็ น้าหมูก็ติดตามค่ายอาจารย์มาตลอด ได้ ได้ทำทุกข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็ได้ธรรมะจากอาจารย์มาดูแลสุขภาพใช้ธรรมะ แล้วก็มารักษาดูแลตัวเองมาตลอดแล้วก็ มีความประทับใจในธรรมะแล้วก็ได้ฟังแล้วมันทำให้ใจเราจากที่ทุกข์มากๆเครียดมากๆก็ได้ผ่อนลง ผ่อนลงตลอดระยะที่เข้าค่ายก็ติดตามอาจารย์มาค่ายมาตลอดทุกค่ายเลย ตลอดระยะเวลาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ การดูแลสุขภาพป้าหมูเป็นมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ร่างกายนี่เริ่มแข็งแรงดีขึ้นเหมือนแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆขึ้นแต่ว่าผื่นตามตัวก็ยังมีอยู่นะตอนที่ช่วงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆระยะ สี่ถึงห้า เดือนก็ยังมีผื่นเป็นรอยด่างตามตัวเหมือนเดิมอยู่แต่เราก็ไม่ เราเราไม่ซีเรียสในตรงนั้นเราก็วางใจแล้วว่าเออร่างกายเราแข็งแรง แต่มันยังเป็นผื่นอยู่ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ด้วยกัน อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
ป้าหมูดูแลตัวเองตั้งแต่วันนั้นที่เริ่มมาเข้าค่ายค่ะจนถึงวันเนี้ย กี่ปีแล้วคะ
ระยะเวลาปีห้าเจ็ดถึงปีหกหกนี้ก็ประมาณเก้าปีค่ะ
อืมที่ดูแลศาสตร์แพทย์วิถีธรรมแล้วหายใช่ไหมคะแล้วตอนนี้หายสนิทแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวนี้เป็นคนปกติค่ะ
อืมก็คือไม่เป็นโรคสะเก็ดเงินแล้ว
ค่ะแต่ว่ามีระยะหนึ่งที่เราห่างอาจารย์มีน้ำหมูห่างอาจารย์ไปประมาณหกเดือนคือไปเปิดกิจการ
อืม
สาขาใหม่เพิ่มอีกห่างอาจารย์หกเดือนกับพี่น้องหมู่มิตรดีหกเดือนเท่านั้น เราดูแลรักษาดูแลตัวเองแบบปฏิบัติอย่าง ดีแล้ว ห่างหมู่ห่างห่างอาจารย์ห่างหมู่มิตรดีนี่ไม่ใช่ของของดีนะไม่ใช่ไม่ใช่ดีนะคะเป็นผลร้ายสำหรับเราเราอยู่ข้างนอกนี่มันมีทั้ง ความอยากเนาะความอยากได้ดั่งใจกิเลสนะเราก็ไปทานอาหารทานอาหารที่มันไม่ใช่อาหารที่ว่าดูแลสุขภาพเรา มันทำให้น้ำหมูกลับเป็นผื่นขึ้นมาอีกเหมือนครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เป็นผื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทานอาหารแบบข้างนอกแบบอาหารมีรสมีรสบ้างมีไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพแต่ ตอนนั้น ตอนช่วงนั้นปีห้าเจ็ดห้าแปดน้ำหมูก็ยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะทานเนื้อสัตว์อยู่ช่วงนั้นทานเนื้อสัตว์ก็ไม่ใช่ไม่ทานสัตว์ใหญ่แต่ทานแต่แต่เนื้อปลากับไข่แค่นั้นเราลดลงมาจากเนื้อสัตว์ จากหมู หมูเป็ดไก่เราไม่ทานแต่เรามาทานเนื้อปลากับไข่ตอนนั้น ช่วงห่างอาจารย์หกเดือนน่ะ เป็นผื่นขึ้นตามตัวเลยค่ะมันมันเราพร่องในศีลเราพร่องในศีลที่ดูแลสุขภาพแต่ก่อนเราดูแลสุขภาพเราเพิ่มศีลนะทีนี้เราพร่องในศีลกลับมาแบบอาการล่อแร่เช่นกันล่ะค่ะก็มาปรับ มาปรับตัวเองปรับพฤติกรรมตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่ห่างหมู่ไม่ห่างอาจารย์แล้วค่ะดูแลสุขภาพแบบเต็มที่ เหมือนที่เราเคยปฏิบัติมาเราเราจะไม่ดื้อไม่ดื้อ ไม่ดื้ออีกแล้วค่ะ ดื้อแล้วมันทำให้สุขภาพเราแย่จริงๆทีนี้ทีนี้ก็ได้หันกลับมาพิงพิงโม แล้วก็มาเพิ่มพลังกับอาจารย์ค่ะเรา ดูแลสุขภาพเรามา ลดละเลิกละบาปบำเพ็ญบุญ ก็ได้จิตวิญญาณใหม่ก็สำนึกในบุญคุณอาจารย์ก็ได้มาปวารณาตัวมาเป็นจิตอาสา มาบำเพ็ญบุญตลอดนะคะจนถึงปัจจุบันอ้อเดี๋ยวขอพูดอีกคำหนึ่ง ชีวิตก็ เปลี่ยนจิตวิญญาณก็เปลี่ยนได้กลับมาทำกสิกรรมไร้สารพิษซึ่งคิดว่าจะไม่เคยทำกสิกรรมไร้สารพิษหรอกค่ะเราคิดว่าเรามีเงินเราไปซื้ออาหารได้แต่มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเงินมีเงินก็ใช่ว่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายเราไปซื้ออาหารข้างนอกก็มีแต่มีพิษแต่เรามาลงมือทำเองปลูกเองเลยค่ะตอนแรกเราก็ทำน้อยๆน้อยๆเองไม่ทำใหญ่แต่เดี๋ยวนี้มันก็เพิ่มขยายขยายออกมาโดยโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้มาบำเพ็ญที่ กับแบบพี่น้องหมู่มิตรดีทุกๆท่านจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็น้าหมูได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์หมอเขียวนะคะ ที่ได้มาทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ ได้สุขภาพกายใจที่แข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็เบิกบานอย่างผาสุกแล้วก็มีใจที่ไร้ทุกข์ด้วยค่ะ สาธุค่ะ